สวัสดีครับผมอ้าวคลิปนี้สิพามาเบิ่งมัน15 เดือนได้พี่น้องว่าหัวมันสิใหญ่ส่ำใด สิพาขุดเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งดู สิมีหัวบ่ โอ้หัวมันคืออยู่ลึกแท้ ไป โอ้หัว ขวดเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้เห็นแล้วพี่น้องไอ้หัวน่ะ โอ้ใหญ่คักแล้วพี่น้อง หัวมันอยู่ลึกพี่น้องเอ้ย คอยเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเขาอัน เฮ็ดไว้ เพราะว่าผมไม่ได้ขุดมาจากเที่ยวผมที่จงมันไว้ปีกว่าทุกปีเด้อพี่น้องเนี่ย ทุกปีผมก็ที่จงไว้ปีละ10 กว่าไร่20 ไร่30 ไร่แต่ว่าปีนี้ผมจงไว้10 กว่าไร่พี่น้อง จงไว้ปลูก วันนั้นก็ยังบ่พอปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดจงไว้ต้อง10 กว่าไร่ ขนาดรับมันก็งามๆพี่น้องเอ้ย วันนั้นก็ยังบ่พอปลูกอยู่ หัวมันเป็นสั้นอยู่พี่น้องเพีย หัวมันอยู่ใต้เพียอีกอะพี่น้อง หัวใหญ่ หัวใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย อ่ะ พากดอ้อม ง่ายกล้องนี้ ไปง่ายกล้องเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดพี่น้องหัวนี่อ่ะ ปื๊ด พูดนะ โอ้ยหัวมันอยู่ใต้พีกะ เอาคดลำต้นไปเรื่อยๆเอาอ่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เป็นยามผมจะค่อยมักจงไว้ แต่ว่ามันผมมันบ่เน่าเด้อพี่น้องเขตนี่อ่ะ มันเขตนี่มันบ่เน่าพี่น้อง ป๊าดเบิ่งหัวมัน ใหญ่คักหลายจนแตกไหม ป๊าด น้องมึงเลย มื้อนี้ขวดให้เบิ่งอ้อมต้นเลยพี่น้อง ปื๊ดหัวนี่แหวนยาวมาต่ำเงานี่เด่นเนาะ ป๊าด เก็บมังกรยาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหัวสั้นๆเด้อเพีย มึงรถพี่น้องเพีย ความยาวของมันนะกว่า ยาวไปเรื่อย นี่หัวใต้บ่เนี่ยพี่น้องอยู่ใต้นี่อีก โอ้ ต้องมีอีกอยู่หลายพี่น้องเนี่ยหัวไตมันนะ แต่ว่าขวดบ่ได้แล้วครับครับทั้งน้อง เอาเบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปขุดฟังนั่งข้างนั้นพี่น้อง เบิ่งเงานี่ผมว่าบ่ขาดแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย10 กว่าโลอ่ะ อย่าปาดหัวมัน ออกอ้อมคักอ้อมแน่ โอ้ เมียพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เสียเมียก่อนพี่น้อง ก็ไทยเอาไปสนใจให้เอาลงคลิปอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมัน15 เดือนเนี่ยพี่น้อง มันปีกว่า นี่แหละพี่น้องตั้งแต่ผมจ้องไว้เนี่ยผมก็สิได้แล้วถ้าผมขุดเนี่ยพี่น้อง100 ตันนะ พี่น้องเอ้ย มัน10 กว่าไร่เนี่ยพี่น้องก็สิได้แล้ว100 ตันนะ ถ้ามันผมขุดอ่ะ โอ้ โอ้ ขวดบนลงเลยว่ะพี่น้อง หัวมันไหม ให้อ้อมเบิ่งทั้งพี่เนี่ย มาตากล้องมาเบิ่งทั้งพี่ใกล้ๆดูเขีย โอ้ เอาครับมื้อนี้ใครอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บางคนก็บ่เคยเห็นสงกรานต์รักเกษตรหน้าตาเป็นยังไงก็มื้อนี้ได้เห็นแล้วเพราะมื้อนี้มี คนมาจับกล้องให้อยู่ครับมีเอ็กมิน จับกล้องให้ เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นหัวมันนะ ผมว่าบ่ขาดเด้อเงานี่10 กว่าโลอ่ะพี่น้อง มารวดเนี่ย โอ้เมีย เขีย ตรงหัวเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ อันนี้ก็ควดมาถึง มันก็ที่มีสิอยู่สั้นใต้อีกเนี่ยพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่ง สุดยอดแท้ๆเด้พี่น้อง เดี๋ยวที่ละ เก็บบางก่อนมันก็หัวยาวขึ้นกันเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หัว ป๊าด เฮ้ยเพียเอา ทายอ้อมต้นดูเพีย ป๊าดมีแต่หัวใหญ่ๆดิพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เพียออกอ้อมต้นเลยพี่น้องเลย แต่ว่าเงามันก็บ่ขยายดอกพี่น้องเนี่ยเงามันน่ะ เนี่ยต้นมันก็บ่ขยายดอกเบิ่งเอาโลดพี่น้องกว่า ป๊าด นี่แหละพี่น้องผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยเนี่ยพี่น้องเนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะพี่น้องเด้อ นี่แหละผมว่าแต่เกียร์ เนี่ย เกียร์มันก็ถือว่าทุกดินละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจผมแน่ มื้ออื่นผมก็จะได้ลงคลิปอัน ไม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหัวบ้านผมรอดผัวพี่น้องเอ้ย หัวใต้นี่ก็มีเนี่ยพี่น้องเนี่ยแต่ว่าดิน มันคดบ่ลงเพราะว่ามันติดเพีย เพราะว่าดินมันเหนียวพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆแหม เบิ้งรถเนี่ยพี่น้องเบิ้งแต่หัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเพื่อ สิเอาขนาดไหนพี่น้อง เบิ้งรถตั้งแต่หัวเดียวนี่ก็บ่ขาดแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ย ประมาณ3 โล 4 โล อันนี้ก็หัวบักใหญ่ นี่ละพี่น้องเอ้ย คันได้4 บาทก็โอ้ย แปลงนี่ก็สิมีอยู่13 ไร่หรือ14 ไร่เนี่ยพี่น้องเนี่ยที่ผมจงไว้เนี่ย มันได้อยู่แล้วพี่น้อง100 ตันน่ะพี่น้อง ลองถามเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่ามันสิอัน ได้แท้คือยังผมเว้าบ่ เนี่ยครับมันปีกว่าเนี่ยถามเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่ามันสิได้บ่ ไงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมน้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเบิ่งก็เบิ่งให้มันจบเนี่ยเด้อครับเบิ่งคลิปนะ โอ้ ถ่ายออก อ้าวได้เจอกันทีละ ถ่ายออมต้น ไงแล้วล่ะขุดสักนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขุดอ่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ตัวหัวบักใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ย เป็นตาสะอ่อนเลยพี่น้อง ขุดอ่ะถ่ายทั้งพี่คักๆรถเนี่ย เนี่ยออกไปเลย โอ้ยขวาพี่น้องเบิ่งหัวมันจากหัวผมพี่น้องเบิ่งเอา อ้อมต้นเลยนะพี่น้องหัวมันจากหัวจากหัวน่ะเบิ่ง ตั้งแต่หัวใหญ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 ่กูน่ะ เบิ่งรถพี่น้อง พวกนี้ก็หัวละโล2 โลอยู่แล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็ประขาด3 โลเนี่ย มึงเอาโลที่เนี่ย เอาคลิปนี้เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับผม